เพราะว่าบริเวณที่เราจุดตะเกียงไฟไว้ลูกมันมีไอความร้อนใช่ไหมคะจากเปลวไฟเนี่ยบริเวณนั้นเชื้อ ที่มันมาจากแอร์มั่งอากาศมั่งน้ำลายเรามั่ง มันไปหล่นตรงบริเวณเปลวไฟหรือความร้อนตรงนี้ลูกเชื้อมันก็จะตาย นะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่หล่นลงไปในงานที่เราทำที่เราเพจที่เรา streak plate เนี่ยลูกมันจะลดโอกาสการ contaminate หรือว่าเชื้อราในอากาศมันจะปนเปื้อนเข้าไปเนี่ย น้อยลงนะคะเราก็เลยทำงานใกล้ๆไฟ นะคะอันนี้เป็นเป็นหลักการอันนึงแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าพวกเราจะมีแลบ ใน part ไหนอีกบ้างที่อาจจะใช้เทคนิคตรงพวกนี้นะคะลูกมันก็จะมีมีรุ่นพี่พวกเราเหมือนกัน อาจารย์เข้าไปแบบว่า streak plate อันนี้ที่เล่าให้ฟังคือไปเจอนะคะ พี่เราตะเกียงอยู่นู่น streak plate อยู่ตรงนี้มันห่างแบบห่างเยอะบางทีไอความร้อนมันมาไม่ถึงนะคะลูกแล้วก็บางทีเพื่อนกำลังทำงานอยู่เดินผ่านอันนี้บอกเผื่อว่า เผื่อปีสามปีสี่ใครอยากไปทำ แลบวิจัยในเชิงที่แบบดูสมุนไพรต้านเชื้ออะไรพวกนี้ลูกนะคะเราก็จะมีได้อาศัยเทคนิคที่เราเรียนในวิชานี้ไปทำเมื่อก่อน เมื่อก่อนอาอาจารย์แผนไทยอาจจะ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เมื่อก่อนอาจารย์ก็ยังช่วยดูวิจัยนะคะก็จะมีรุ่นพี่ๆพวกเราเนี่ย มาทำวิจัยพวกสมุนไพรติดศึกษาฤทธิ์ต้านเชื้อพวกนี้ลูกกับอาจารย์ก็ก็หลายรุ่นอยู่นะคะ แต่ตอนหลังอาจารย์แผนไทยค่อนค่อนข้างเยอะจบปโทปเอกกันค่อนข้างเยอะแหละอาจารย์ก็เลยไปช่วยดูหลักสูตรอื่นเนาะตรงนี้ก็ ก็จะได้ใช้เทคนิคพวกนี้ลูกเอาเข้าไปเสริมไปประยุกต์บูรณาการกับ งานทางแผนไทยของพวกเราเรื่องการศึกษาสมุนไพรต่างๆนะคะ อุ้ยอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะแอบดูแป๊บหนึ่งเพราะว่าเปิดไว้หลายอันมาก อ่ะอันนี้ยีสต์นะคะลูกอันนี้ยีสต์เวลาที่มันเกิดการ budding ภายในเซลล์ค่ะมันก็จะเตรียมเกิดกระบวนการเตรียม ดี เอ็น เอ อีกก๊อปปี้นึงเตรียม อี อาร์ เตรียมอะไรต่างๆให้มันพร้อม ก็จะ budding ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ใครกินยีสต์เข้าไปสักยี่สิบเซลล์ก็ไปแบ่งแบ่งแบ่งของเขานะคะ นี่ถ้าภูมิเราสู้ไม่ไหวเขาก็จะไปแบ่งอย่างเงี้ยในร่างกายเรา ซึ่งยีสต์เนี่ยค่ะ ปกติเราเลี้ยงไว้ลูกจะขึ้นเป็นโคโลนีให้เราเห็นก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางชนิดที่โตช้ามันก็อาจจะใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เหมือนในแบคทีเรียนะคะ คล้ายกันคือข้ามคืนเนี่ยเราเห็นโคโลนีแล้ว แต่เชื้อราลูกเวลาเราเลี้ยงให้มันขึ้นโคโลนีเนี่ย อย่างน้อย สาม วันถึง ห้า วันถึง เจ็ด วัน ถึงจะขึ้นเป็นโคโลนีหนึ่งให้เราเห็น นะคะ ก็จะใช้เวลาเลี้ยงนานกว่า อ่ะเนาะดูแล้วก็เหมือน สัตว์ประหลาดจะ สัตว์ประหลาดจะครองโลกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อ่ะอันนี้เห็ดนิดนึงลูก เล็กไปนิดนึงนะ อันนี้เขาศึกษาดูสปอร์ของเห็ดเขาก็เอาเห็ด มาส่องกล้องดูนะคะ เนี่ยลูกเขาเขาเอามีดนะคะมีด sterile เนี่ย เขี่ย กรีดเอาเส้นใยของเห็ดมาดูแล้วก็จะเห็นสปอร์ของเห็ดที่ สร้างขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยลูกสปอร์ของเห็ดก็จะเป็นประมาณรูปไข่ นะคะ เคยสังเกตไหมลูกว่าเห็ดมันมีลักษณะเหมือนเป็นเส้นใย ในตัวของดอกเห็ดเนี่ยถ้าไปดูดีๆลูกมันก็จะเป็นเส้นใยถ้าเราฉีกฉีกมันออกมันจะมีเส้นใยที่เหมือนมันแพ็คกันแน่นเต็มไปหมดเลยนะคะก็คือเส้นใยแบบจำนวนมากๆที่มันเจริญขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ก็จะมีสไลด์เนื้อเยื่อเห็ดที่ทำตัด section ไว้แล้วก็จะดูการสร้างสปอร์ได้นะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะลูก อันนี้เขาก็จะให้ดูว่าสปอร์ มันก็คืออยู่ตรงส่วนเนี่ยส่วนใต้หมวกเห็ดนะคะเส้นใยส่วนปลายที่มีการสร้างสปอร์ แล้วก็ค่อยๆเจริญเป็นเส้นใยขึ้นมานะคะเป็นดอกเห็ดให้เราเห็น ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เผลอไปไปแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นวิดีโอที่จะให้ดูนะคะลูก ปกติเวลาศึกษาเชื้อราเนี่ยค่ะ ตัวนี้อาจจะเราจะอาจจะไม่ได้ทำจริงเนาะ
เอา YouTube อีกรอบหนึ่ง
เวลาเราเลี้ยงเชื้อราเป็นโคโลนีเจริญขึ้นมาในอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยลูก เขาจะมีเทคนิคที่เรียกว่า wet mount นะคะ ก็คือการย้อมดูเส้นใยดูสปอร์ของเชื้อราเนี่ยแหละ เทคนิคง่ายๆเลยก็คือ อ่า เขี่ยเส้นใย เขี่ยที่มันมีสปอร์เนี่ยลูก เขี่ยไปวางบนสไลด์แล้วก็ไปดูใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ แต่มันเป็นการย้อมสีอย่างง่าย ไม่เหมือนกับที่เราย้อมแกรมดูแบคทีเรียมันจะมีหลาย step ใช่ไหมลูก หลายขั้นตอนย้อมสีนั้นสีนี้สีนู้นนะคะ แต่นี่เป็นการย้อมอย่างง่ายที่เรียกว่า wet mount เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ น้องอาจจะมีออกสอบนะโน้ตเอาได้นะคะ อ่ะเขาก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยลูก
เจอกันในสตอรี่
ก็คือใช้ตะเกียงไฟเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเขี่ยก็คือไม่ให้มีเชื้ออื่นๆมาปนเปื้อนเวลาเขาทำสไลด์นะคะ เขาก็จะมีการหยดสีย้อมเพื่อช่วยให้เห็นการดูเส้นใยดูสปอร์ในโหลเห็นชัดขึ้นนะคะ
ก็เดินไปแค่นี้
ตัวอุปกรณ์จะเป็นเข็มเขี่ยเชื้อจะไม่เหมือนกระโหลกเนาะ ลักษณะคล้ายกันแหละแต่ตรงปลายลูกมันจะเป็นเข็มเขี่ยเชื้อสำหรับไว้ใช้ศึกษาเชื้อรานะคะ มันจะเป็นปลายแหลม เห็นตรงบริเวณที่เขาเขี่ยไหมลูก เขาจะเขี่ยส่วนที่ไม่ได้อยู่กลางโคโลนีนะคะ จะเขี่ยส่วนที่มันคาบเกี่ยวระหว่างเส้นใยที่มันยังไม่สร้างสปอร์กับเส้นใยส่วนที่สร้างสปอร์ เพื่อจะเห็นให้ดูเส้นใยเปล่าๆชัดด้วย แล้วก็ดูสปอร์ก็ยังชัดด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้เขี่ยเสร็จแล้วก็
ไม่ต้องยอมเลย
วาง cover slip ทับลงไปนะคะ
เหรอ
แล้วก็ผ่าน
ไม่ต้องผ่าน เป็นมันใช้งาน
อ่ะ แล้วอันนี้ลูกเราก็ไป ไปหยดดูใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ
ไม่ต้องผ่าน ถ้าผ่านนะจะไม่ให้เลย
ทันไหมลูก เมื่อกี้ดูดูทันไหม โอเคนะคะ ก็ ก็ง่ายๆก็คือแค่เขี่ยนะคะ ลูกใช้ needle sterile นั่นแหละ เขี่ยลงไป แต่ก็อาจจะมีเทคนิคนิดนึงว่าเขี่ยตรงส่วน อ่า ขอบขอบโคโลนีทั้งส่วนที่มีและไม่มีการสร้างสปอร์นิดนึง ถ้าเขี่ยไปตรงแบบที่ทึบๆมากมีแต่การสร้างสปอร์ บางทีสปอร์มันไปปิดทับเส้นใยหมด มันเห็นไม่ชัดว่าเส้นใยเราเนี่ยมันมีหรือไม่มีผนังกั้นมันดูยากนะคะ ก็อันนี้ก็ปิด อ่ะ มีการหยดสีย้อมแล้วก็ปิดทับด้วย cover slip แล้วก็ไปดู แล้วก็ไปดูเหมือนเดิมดูหัวสี่หัวสิบ หัวเชื้อราส่วนใหญ่จะดูแค่ถึงหัวสี่สิบลูก แต่ถ้าไม่ชัดก็ไปดูถึงหัวร้อยก็ได้ กล้องที่เราใช้ข้างบน ข้าง อ่า ข้างล่างเนาะ กล้องที่เราใช้ข้างล่างนะคะ ก็อาจจะมีบางกล้องที่หัว สี่สิบ มันเห็นไม่ชัดนะลูก ก็เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ลองไปดูก่อน ถ้ากล้องใครได้หัว สี่สิบ ไม่ชัด ก็ไปใช้หัวร้อยได้ ที่มันมีปัญหาไม่ชัด คือมันเคยโดนออย ปกติออยใช้กับหัวร้อยนะคะ เท่านั้น ถ้าหัวอื่นโดนออยลูก ซึ่งหัว สี่สิบ กับหัวร้อยอ่ะ ความสูงของ ของเลนอ่ะ มาถึงตัวสไลด์อ่ะมันเท่ากันนะคะ บางทีหมุนไม่ดี หมุนตกหัว สี่สิบ มาโดนออยตอนเราหยดไว้ แล้วไม่ได้เช็ดทันทีหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก มันก็เลยทำให้หัวมันเสียมันเบลอนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้พวกเราระวังด้วยอีกนิดนึงนะคะ
ของเราเบอร์
ลูกเผื่ออันไหนที่มันยังไม่เสียหรือมันยังพอดูได้อยู่ มันจะได้ไม่ ไม่เสียไปมากกว่านี้นะคะ ก็อ่าให้เฉพาะหัวร้อยที่โดนออยเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวดู อ่ะ เดี๋ยวนะ ฉันก็เปิดไปเปิดมาแป๊บนึงนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นของยีสต์ลูก ถ้าจะศึกษายีสต์ด้วยเทคนิค wet mount เหมือนกันนะคะ เขาทำยังไงบ้าง อันนี้เขามีเชื้อยีสต์ที่เป็นสต็อกนะคะ เป็น เป็น streak ไว้ เป็นรอยขีดเชื้อไว้ในหลอดอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ
อืมมือหลอด ไม่ไม่มีแล้ว
อ่ะ อันนี้เขาหยดสีย้อมก่อนเหมือนกันนะคะ เห็นไหมลูก อุปกรณ์ที่ใช้ถ้าเชื้อยีสต์เขาจะใช้ลูปนะคะ เพราะลักษณะเชื้อเนี่ยมันคล้ายกับแบคทีเรีย ก็จะใช้ในส่วนของลูปแทนเข็มเขี่ยนะคะ
อันทางก็ ไอ้วงกลมเหลืองๆข้างแดง
อ่ะ ปากหลอดลูก เขาก็จะลนไฟก่อนนะคะ ลนเพื่อเผื่อบางทีใครไปจับปากหลอดบ้างอะไรบ้างหรือมือเราไปจับเนี่ยค่ะ มันจะได้ไม่มีเชื้อปนเปื้อนบริเวณนั้น
ของไปปิด
เขี่ยมาแล้วก็มา smear มาเกลี่ยนะคะ จะไม่แบบทิ้งลงไปเป็นก้อนๆนะคะลูกก็จะมาเกลี่ยๆนิดนึง อันนี้ลนดีไหม ยังไม่ค่อยแดงนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่ เพราะฉะนั้นจริงๆมีหลายอันที่อาจารย์เห็นเหมือนกันว่าความปลอดภัยในห้องแลบก็อาจจะยังไม่ค่อย safe แต่อันนี้เขาอาจจะทำเพื่ออัดวิดีโอนะลูก เดี๋ยวเสร็จแล้วเขาน่าจะไปลนอีกรอบนึง
อืม
อ่ะ เสร็จก็มาดูกล้องนะคะ
ซักตลอด อุ้ย มอนอ สู้กับคนนี้สิ
อ่ะ อันนี้เขาก็ปรับกล้องนะคะลูก เดี๋ยวตอนที่เด็กๆใช้งานคือให้ใช้หัวต่ำสุดก่อน คือกำลังขยายสี่นะคะ
มันมันจะบ้องหูอยู่แล้ว
เวลาที่เราหมุนเลนนะลูก
คะ
พยายามอย่าไปจับตัวเลนให้จับตัวฐานจานหมุนนะคะจับตัวจานหมุนเลนตรงนี้
ก็ตบตอนนั้นอะ อย่างนี้
อ่ะ
อืม มันโดนหู
ก็เหมือนพี่
เราบีบ
อืม
เราไม่ได้เราไม่ได้ตบเบอร์
แล้วก็ไม่ได้ตกว่าจะบีบให้มันพันกันเลย
ตบ <laughs>
เป็นไร
แบบตบเราเมื่อกี้เราเจ็บมาก
ศึกษาเซจูเชีย
เหมือนใคร เมื่อกี้หมดของเรา ไม่อุ้ยเห็นไหมไม่
อ่ะ
กิ้วกิ้ว
โอเคนะคะ ไม่ ไม่มีรูปยีสต์ให้ดู แต่ว่า เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนเนาะ
ทุกคนคะหนูโดนทำร้ายจากผู้ชายอำมหิตโหดเหี้ยมคนหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะเจ้าของโทรศัพท์ ช่วยด้วยค่ะหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาจะเอาหนูไปขายใช่ไหม
โอ้
อ่ะ
มอนอ
โห
โอเคนะคะก็
เอาไปขาย
เออหนูกลัว
อันนี้ก็จะเป็น ในภาค intro วันนี้เนาะแล้วก็ให้เห็นเทคนิคของการย้อมเดี๋ยว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะให้ลอง swab ยีสต์ในช่องปากของตัวเองมา มาลองหาดูแต่ว่า เพื่อนๆฉุกเฉินหาหายากนิดนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้
เห็นทางเจอ
เป็นพื้นฐานให้เราไป ทวนการใช้กล้องอีกนิดนึงก่อน แล้วก็จะมีอาจารย์จะมีสไลด์
ช่างก็เยอะ ชุดนี้ก็อย่างเดียว
ตัวอย่างนะคะ เป็นสไลด์สำเร็จรูปมาแล้วเนาะมีสามเชื้อให้พวกเราดูเรามีกันกี่คนนะลูก
สี่สิบเก้า